สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พี่น้องพากินตำคือเก่าละจ้ะแต่มื้อนี้เป็นตำกุ้งสุกเด้อจ้ะพี่น้องกับสะไบนางจ้ะ สะไบนาง จักสิกินหยังตอนแรกหิวอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาแลนอยู่ผู้เดียว เมื่อย เมื่อยกินบ่ลงซ้ำหิวตะเข่า เอ้ยหิวตะน้ำ <laughs> ฟ้าก็ฮ้องบึ้มบึ้มอยู่ คันกินน้ำแล้วยายน้อยกิน ได้บ่น้อบัดนี้มาพี่น้องมา สดคำแรกสดสะไบนางก่อนเด้อจ้ะขอสดพี่น้องตัดเล็บสั่นไหล เจ็บมันแสบไหมจ้ะ มื้อนี้บอกแม่ค้าให้เพิ่นตำคือเก่าล่ะ ไปตำตะกุ้งกับสะไบนางนี่ยายน้อยเฮ็ด คำใหญ่ก็กินยากพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจ้ะ แสบก็อดเอาพี่น้องเอ้ย สบายนั่ง เรารักกันพี่น้อง หมดแล้วเหลือ70 บาท <laughs> มาเลยจ้ามากินกันแซ่บๆตัวใหญ่ไรก็เต็มปากพี่น้อง เห็นฟ้าฮ้องยายน้อยก็สิได้เศร้าทาย ย่าน ดองปูพี่น้อง เครื่องบ่กินดอกเด้อจ้ะเครื่อง มะเขือเทศอิหยังจั่งซี้บ่กินจ้ะ ลมมากพี่น้อง ทั้งแสบมือพี่น้องเอ้ยทั้งใส่ซ้อนใส่มือ ยังอยู่จ้ะ คือเดียดยายน้อยว่าจ้ะ <laughs> กุ้งซื้อ3เอ้ย ครึ่งกิโลจ้ะ กุ้งสะดุ้งสะไบนางกุ้งสะดุ้งพี่น้อง แซ่บจ้ะ จักหน่อยฝนก็ลงแล้วพี่น้องเฮ้ย บ่ทันไปเยี่ยมไปยามพี่น้องอยู่ ก็สิคุ้มยาม ปวดแขนมาได้ก็สิคุ้มไปละพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มีแต่เครื่อง อยากสิพากินหยังเนาะจ้ะ ของเทก็มีแต่กุ้งกับหมึกแหละพี่น้องเอ้ยปูก็กินยาก มันนั่งแทะนั่งดูด ขาดูดกล้าม ใส่เวลาไหมจ้ะเนาะ ผักอันเก่าที่เหลือละจ้ะพี่น้องมื้อนี้คันบ่หมดก็สิได้ถิ่มแล้วล่ะจ้ะผัก มาเด้อพี่น้องมาซอยยายน้อยกินนะจ้ะ สดน้ำน้ำเพิ่นบ่เป็นเด้อพี่น้องสิสมัคร ว่าห้อง มีแต่พริกพี่น้องเลยเหรอ พริกก็มะเขือเทศ กุ้งเด้งๆหวานๆพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ กุ้งตัวนี้มันหมดก่อนพี่น้อง พี่น้องได้ยินฟ้าป่ะจ้ะ ให้มันฮ้องตกอยู่สิจักหน่อยก็สิได้ปิดเน็ตอ่ะ ย้าน กลับบ้านไปแล้วจั่งสิได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้อง หมดแล้วจ้ะพี่น้อง มีแต่เครื่องซุมนี่สิไปซดเย็นหลังไมค์ดอกจ้ะ มันสิสมัครอยู่ผู้เดียว เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินตำกุ้งสะดุ้งสะไบนางนะจ๊ะ สะไบนางกุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องจ้า ส้มตำสะไบนางกุ้งสะดุ้งจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นี่เด้อจ้า เร็วๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า